คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมกับพบกับเฮียเป็ดช่องแตกย้าบ S ทู นะฮะวันนี้อยู่กับ เจ เอฟ เจ เค หนึ่งหกแปดแปด กับ Mask Carnival นะท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เรามากับโรบเครืออีกแล้วนะฮะโอ้โห แม่ต้องพกไปไหนมาไหนต้องพกติดตัวไปด้วยนะครับผมแม่ไม่ธรรมดาจริงนะแบบว่าเผื่อไปเล่นข้างนอกแบบ ไอ้ดวงไม่ดีเสริมหลวงปู่เกลือไปหน่อยนี่แตกเลย <laughs> ไม่ได้ขี้โม้ นะฮะแต่ขี้เล่น โอเคครับผมก่อนเริ่มเกมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเฮียหน่อยแล้วก็กลุ่มพูดคุยมาเพื่อที่ว่ากิจกรรมต่างๆนะจะฟังทันหรือเปล่าไม่ทันอะดีไปเริ่มเกมเลยดีกว่านะฮะ วันนี้เฮียพาทุนในแค่นี้เองอะเจ็ดร้อยบาทนะไม่รู้จะแตกด้วยเกมนี้ เจ็ดร้อยบาทก็ขอเล่น bet สักเอาเจ็ดสักกี่บาทวะ แปดบาทแล้วกันนะเล่น bet แปดบาทแล้วกันไม่รู้ว่าแตกก็เปล่าไป เอาเลขสิบดอกแรกสวยๆมาก่อนครับผมขอให้หลวงปู่เกลือช่วยผมด้วยนะครับผมนะฮะ หลวงเกลือช่วยด้วยนะฮะไม่ช่วยมาก็จนนะหลวงปู่เกลือช่วยทำมาหากินด้วยนะฮะ จังหวะนี้เข้าฟรีเกมแล้วแน่นอนนะฮะต้องเข้าแล้วผมว่านะ เฮ้ยมันไม่เข้าได้ไงวะ เฮ้ย อย่าทำกันอย่างนั้นเอ้าเอ้านี่บอกแล้วเข้าเลยนี่พกหลวงปู่เกลือไปไหนมาไหนช่วยได้ ช่วยได้แต่เข้าไปไม่รู้จ่ายเปล่า ส่วนใหญ่เข้าไปไม่ค่อยจะจ่ายด้วย ไอ้เดอะแมทเนี่ย เฮ้ยมันมาหน้ากากเขียวคิวเข้า จบ แต่ดีที่คูณค้างนะผมถ้าเวลาเข้าฟรีเกมมานะท่านผู้ชมนะ เอาคิวมาแล้วคิวต้องไหลต่อให้ผมแล้วล่ะฮะ อ้าวเกลือ โอ้โหบ้านทำนาเกลือเหรอ หน้ากากเขียวมาหน้ากากเขียวมาหน้ากากเขียวต่อโอ้ มันจะโหดร้ายกับชีวิตเกินไปแล้วท่านผู้ชมนะฮะ ไปต่อไม่รอแล้วนะจังหวะนี้ครับผมไหลไปเรื่อยๆได้เดอะแมทสีเขียวมาครับผมไหลไปอีกช่องหนึ่งเดอะแมทเขียวไม่เข้า นะฮะทำไมมันไม่เข้าวะ โอ้โห เนี่ยเข้าฟรีเกมมาก็ไม่จ่ายเนี่ยจะงอนมันแล้วเนี่ยได้ตัว J ไปครับผมจัด J ให้อีกดอกหนึ่งเคเข้ามาแล้วหลวงปู่เกลือช่วยลูกช้างด้วยนะเอาไปวนสามทีเผื่อแตกนะไม่แตกด้วยจังหวะนี้เหลืออีกหนึ่งหมุนหมุนสุดท้ายเป็นยังไงหน้ากากเฮ้ยหน้ากากตัวแพงอันนี้หน้ากากตัวแพงนะผู้ชม โอ้โหมึงมาทำไมหน้ากากแพงมาไม่ได้ช่วยเลยเลย น่าจะไหลหน่อยมาก็ช่วยช่วยให้มันไหลช่วยทำมาหากินหน่อยเดียว นะฮะเฮียก็ไม่รู้ว่าเกมนี้แตกหรือเปล่าแต่เฮียก็อยากมาเล่นนะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำไรไปหนึ่งร้อยบาทนะ หน้ากากเขียวไปหน้ากากเขียวลง scatter อีกตัวหนึ่งคิว คิวไป คิวสวยป่ะอุ้ย ส่วนใหญ่ตายที่คูณสามเนี่ยท่านผู้ชมไม่ไปไหนหรอกเอ้าเข้าเฉยเลยสองรอบติดไอ้เหี้ย ปรบมือเขาหน่อยดิเขาเข้าบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยเดี๋ยวเขาเข้าแล้วเขาว่าวเลยอะเฮ้ย เฮ้ยเขามาทำไมน่ะ <laughs> เอาได้ตัว A อยู่ได้ตัว A ต่อไปผมว่าได้ J แน่นอน A กับ J นะฮะ A กับ J เอ J นะฮะ เอ เจ ดี วี ดี นะผมเคยซื้อมาดูแล้วป่ะฮะ <laughs> อ้าวไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ โอเคครบ พุทธคุณหลวงปู่เกลือช่วยคุ้มครองเฮียเป็ดด้วยนะฮะ ให้แตกซะหน่อยเดี๋ยวนะ บาทุนมาเจ็ดร้อยนะแตกไปเท่าไหร่เองตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยได้โอ้โหได้รอบได้รอบโอ้นานๆทีจะได้ นานๆทีจะได้ด้วยตัวนั้นน่ะเอ้ามาหน้ากากม่วงว่ะน้องแมวหน้ากากน้องแมวนะฮะโอ้โหแบบแมวยั่วสวัสดเลยไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวัสดนี่เป็นไง จัดไปหนึ่งดอกครับพี่โป่ง สามร้อยสี่สิบเฮ้ยโอ้หน้ากากน้ำเงินก็เป็นตัวรองนะไม่ธรรมดาอ้าว มันจะเกลืออย่างนี้ทุกดอกไม่ได้นะ สี่ร้อยสิบแปดบาทว่าผมได้โอ้ยผมได้กำไรมาเท่าไหร่วะ ประมาณพัน ไม่ถึงเท่าไหร่วะสามร้อยแบบแบบแบบสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยประมาณสี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยงานเติมคืนเบ็ดเลยท่านผู้ชมไหนๆกำไรมาเราก็เอาดีฮะรออะไรอ่ะ เอออย่ารอช้า อย่ารอช้าเล่นให้ได้ฮะ ไม่ได้จะเล่นทำไมฮะนี่เป็นไงวันนี้ดวงมา วันนี้ดวงมาต้องเอาได้คิวคิวต้องเข้า หน้ากากฟ้ามาหน้ากากฟ้าไหลต่อไปหน้ากากฟ้ามา ไอ้นางแมวมาอีกแล้วนะฮะ หน้ากากนางแมวมาอีกแล้วหน้ากากนางแมวไหลต่อไป เฮ้ยโอ้โหมันมาคูณเจ็ดวันท่านผู้ชมเหี้ยข้างนอกแตกข้างนอกแตก แตกนอกแล้วกูแตกนอกแล้วอุ้ยอุ้ยตัวแพงเข้าด้วยจังหวะนี้อุ้ยไหลดีไหลดีไหลดีโอ้โห ปาไปแล้วพันหกยี่สิบบาท ไม่ธรรมดา เชี่ยมาขนาดนี้กูขอเพิ่มเบ็ดเลยเอาสักหน่อยดิเอาสักหน่อยดิโลภอ่ะผมมันโลภอ่ะท่านผู้ชมผมมันโลภอ่ะด้วยแบบพุทธคุณหลวงปู่เกลือช่วยผมนะฮะวันนี้ ผมก็เลยแบบว่า แตกหนักได้นะมันไหลไปที่คูณอื่นได้เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูปรับเป็นสี่สิบแม่งแตกเฉยเลยโอ้โหจบเบ็ดนี้กูพอแล้ว โอ้ได้ได้แล้วต้องพอนะท่านผู้ชมถ้าไม่พอแล้วมึงจะเจ๊งนะฮะผมบอกเลยเล่นสล็อต <laughs> โอ้โหเต็มดอกเต็มคำแล้วผมท่านผู้ชมจังหวะนี้เรียบร้อย สามพันสอง โอเคว่าผมบอกแค่นี้ดีกว่าว่าอยู่กลัวเจ๊งกว่าโอ้โหพาทุนมาเจ็ดร้อยกูกลับไปทั้งห้าพันเก้า โอ้โคตรเท่าตัว โอเคผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ นะให้กำลังใจหลวงปู่เกลือผมด้วยนะฮะนี่เป็นไง โอโอเคโหเก็บหลวงปู่เกลือก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วผมสวัสดีครับ
Make it clap.